Zombie Apocalypse.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman มาพร้อมกับเสียงที่หล่อเหลาเอาการนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game นะครับผม <laughs> โอ้ย act ได้ไม่นานหรอก <laughs> เขาบอกเลย ขอผมเก็บเงินก่อนก็แล้วกัน <laughs> โหแม่งมาถึงก็มีเด็กเกเรเลยอะไอ้บ้าเอ้ยมันจะเกเรอะไรกันนักหนาวะ <laughs> โอ้ยไข่ผมก็ฟักแล้วนะครับอย่างที่เห็นอยู่นะ ขอผมเอาอาหารก่อนเฮ้ยอย่าเกมากนักมาลุยกันก่อนนะครับ ไก่น้อยไว้ขนองเรานี่เองแม่ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บมาเซ่ จะเล่นยังไงก็ได้นะครับมาลุยกันหน่อยนะครับ จึ๊บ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  มันก็ไม่ยากมากนี่โอเคเฮ้ยผมลืมเลยชิบหายแล้ว นี้ อาจ้ามา <laughs> โอ้โหเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ มา ชึบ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  เข้าแดนเกี่ยวนะครับก็ยังได้อยู่เฮ้ยยังมีอีกเหรอ ยังไม่หมดเหรอ <laughs> มีแยกแตกห่างเลยครับ โอเค นายต้องอยู่กับเราอะไก่ขนอง <laughs> หมดเรื่องวุ่นวายแล้วนะครับผมก็จะฟักไข่ก่อนละกันป้าดตัวใหม่ <laughs> ผมก็สู้แพ็กการ์ดมานะครับ ก็ได้ตัวใหม่มานะครับ แจ๋วแจม <laughs> เอาตรงนี้แล้วกันโอเค วู้ฮู้ได้ตัวใหม่มา สวยหรูจัดจ้านขอเล่นด้วยละกันโอ้โห เข่าเหมือนเข่ากระทิงนะทิงป่านะครับ ผมจะเรียกมันว่าเซราทิง เอ้ยทิงละเซ เซราทิงแล้วกันนะมันเรียกง่ายนะครับ เฮ้ยเซราทิงลูกพ่อวันนี้มันต้องได้แล้วอ่ะเราต้องสู้แล้วนะเซราทิง เชื่อไหม พ่อเนี่ยตอนนี้กำลังแบบว่าดูเดือดพ่อมีอะไรให้ผมทำเหรอผมต้องสู้แล้วนะ ผมคิดว่าผมจะทำเพื่อพ่อนะครับเฮ้ย นายสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าแพ็กการนี่มันยิ่งใหญ่มาก มันเป็นการต่อสู้ที่แม่งโคตรดูเดือดของการจัดอันดับแรงเลยเฮ้ยผมจะสู้ได้เลยครับมึงไม่ได้มึงมีเลขแค่88เอาชนะไม่ได้แน่ๆไม่ได้ครับผมจะสู้เพื่อพ่อผมจะทำเพื่อพ่อที่ดีที่สุด พอหยุดหยุดหยุด <laughs> กูหยุด <laughs> ยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่นะครับ <laughs> โอเค แหม บ้าไปใหญ่โต <laughs> บ๊อบ ไปเยอะแล้วเราอะ <laughs> อ้ยใกล้แล้วจะได้การ์ดอีกแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวผมต้องไปทำอะไรบ้างอ่ะ open card 1ใบนะครับแล้วก็ เลี้ยงอาหารไดโนเสาร์2ตัวนะครับผมจะเลี้ยงอะไรดีอ่ะนี่อ่ะมันต้องเลี้ยง อ่ะเฮ้ย นายเวล40แล้วเหรอ นายมันก็หล่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ยใช่ครับพ่อผมหล่อมานานแล้ว ไม่ใช่หล่อธรรมดานะ หล่อจัดเลยอ่ะหล่อสาวๆอยู่ <laughs> เรารู้แล้วแหละนายหล่อจะจัดจริงๆ <laughs> นายหล่อจะจัดจริงๆนะครับผมจะเปิดบานแฉ่งไปก่อนนี่ก็ไดโนเสาร์ใหม่ของผมอีกแล้วนะครับ โอ้ยมาถึงมันก็บานเลยอ่ะโอเค ผมจะไว้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละสวยละ มา <laughs> บานแฉ่งนะครับแล้วก็ เอ้ยนี่ไงผ่านแล้วนะครับอ่ะผมจะต้องดู <laughs> เฮ้ยผมได้แล้วว่ะยังไม่ทันได้ดู VO เลยนะครับ <laughs> ผมกัดทองไหมทุกคน แม่ง part นี้มันต้องทองแล้ววะ ไม่ทองนะครับ เอ้ยได้ไดโนเสาร์แล้วการ์ดเงินด้วยอ่ะ แจ๋ว <laughs> แม่งสุดอ่ะโอ้โหเอ้ยการเงินวิบวับก็เป็นของผมอีกหนึ่งใบนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ฟักเลยนะราชาซอรัสนะครับ แม่งมัน ผมอยากเปิดอันนี้มากเลยแต่ว่าไอ้ที่ดูเดือดที่สุดเลยก็คือว่าเนี่ยผมปล่อยเงามานานแล้วเนี่ย มันยังไม่เปิดสักที <laughs> มันยังไม่เปิดสักทีนะครับเพราะว่าเลเวลผมน้อยจะจัดอ่ะ มาทีนี้มันขาดอะไรมั้งอ่ะดู VO หนึ่งครั้งนะครับ ดูไม่ได้ว่าตรงนี้เราจะไปดู VO ตรงไหนดี <laughs> การที่จะดู VO หนึ่งครั้งได้นะครับเราก็เข้าไปที่มันนะครับแล้วก็กดที่ VO หลังจากที่ผมดูโฆษณาผมก็ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือ PVP กับการเลี้ยงอาหารนะครับอาหารผมก็จะเลี้ยงแน่นอนเลย จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวนี้เท่านั้นนะครับผมจะซื้อมาหนึ่งตัวละกันถามว่าผมซื้อมาทำไมผมก็จะ evolution ครับ <laughs> นายต้องเก่งแล้วล่ะแต่นายอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ <laughs> กองของนายอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคผมก็จะยอมเสียแบงค์เลยนี่คาโน่2ตัวเป็นไงผมจะฟักคาโน่2ตัวนะครับ เฮ้ยแต่ผมก็มี500กว่าแบงค์แล้วนะจาก400ฟานะครับ โอ้ย200แบงค์เลยนะถ้าขยายพื้นที่แต่ผมก็ไม่กลัวนะครับพื้นที่ผมก็เยอะจัดๆเลยในตอนนี้นะครับ เฮ้ยลองแอร์นะครับอ่ะยอมเสียตังค์หน่อย มี2ล้านฟ้าเลยอะแต่อาหารมันน้อยมากเลยนะ <laughs> มา เราคงต้องต่อสู้ PVP กันหน่อยนะครับ ผมไม่ต้องบอกนะครับว่าผมจะใช้อะไรผมก็เหมือนเดิมแหละ กากสุดมาเจอกากสุดนะครับขอผมดู BO หน่อยแล้วกันนะ5แบงก์ก็สำคัญนะครับ สำหรับคนที่เล่นสายฟรีนะครับเหมือนผมนะครับผมไม่เชื่อว่าเกมนี้มันจะสายฟรีมันจะเกิดไม่ได้ผมพูดเลยนะครับ <laughs> มาก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าสายฟรีจะเกิดได้ไหม มาผมอยากรู้เหมือนกันเปลี่ยนตัวไปก่อนนะครับ มาเลยมี2กาบวกเวลา <laughs> มาบอนโต ตัวใหญ่จะตัวเปลี่ยนตัวนะครับ โจมตีหนึ่งเลยอ่ะโหดจะจัด ดูเดือดเลือดพล่าน <laughs> แต่ผมคิดว่าผมชนะได้ง่ายๆอ่ะเอามา <laughs> เปลี่ยนตัวไหม ไม่เปลี่ยนนายตายนะจะบอกให้เอาสิเอาสิเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ โอ้ไก่น้อยมาเหมือนกันนะโอ้โจมตีหนึ่งนะครับ ไม่ลงหรอกเราอึดจะจัดนะครับ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับ เราเก็บไว้3นะครับ <laughs> มามันเป็นสูตรนะมานายมี3เดี๋ยวต่อไปเรามี6แล้วนะครับ กาโจมไหมล่ะโจมมาเลยเฮ้ยมันโจมตี3เลยอะตายครับผมแต่ว่าสแต็กมันก็ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> มันนิ่มอ่ะกินนิ่มๆนะครับ ผู้เล่นใหม่นี่มันกินนิ่มๆจริงๆผมก็จะเหลือไว้1แล้วกันแล้วก็นี่โอเค ก็พอไหวอยู่ นี่เรียบร้อยนะครับ มาบอนสโต้มาเจอกันหน่อย <laughs> บอนโต้เลเวล1มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับมา โจมตีหมด max ไปเลย เปลี่ยนตัวอีกอะมาโอ้มันกัดล้มผมได้แน่โจมตี2ไม่ตายผมอึด <laughs> ไม่ตายนะครับผมอึดนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> เสียงดังแง้วนะครับผมจะเก็บไว้ให้เยอะมา โจมตี2ไปแล้วสิบ๊ายบายเรียบร้อย <laughs> เป็นไงแม่มันเล่นง่ายเหลือเกิน <laughs> มาเลยโจมตีมา5เลยมีเท่าไหร่ก็ใส่มาไม่ยั้งนะครับ <laughs> โจมตี5เสร็จผมนะครับ แหน่เข้าทางสุดๆนะครับโอ้โหจูเตียงโกโซลัสเพิ่งได้มาตัวแรกเลยแล้วก็ตัวเดียวเลยนะครับ มาโชว์ท่าไม่ตายให้เขาเห็นหน่อย ว่าไก่ขนองเป็นเช่นไรนะครับมาลุย งำข่วนแค่ทีเดียวอะ โอ้ปกติมันข่วนหลายทีเลยนะโอเค เรียบร้อย <laughs> บ้าได้เปิดการ์ด เหรียญแบงค์ดิแบงค์โอ้โห <laughs> เอาเงินมาทำไมเนี่ยเงินมันเยอะจะจัดเลยนะครับมา เกลือไปแล้วขออีกสักทีแล้วกันมาผมก็ได้โอกาสเปิดอีกสักทีแล้วนะขอให้ได้ของดีๆหน่อยนะครับ มา แบงค์เขียวเฮ้ยเลยไปเถอะได้แต่เงิน เอาไปทำไมเนี่ยเงินเนี่ย <laughs> อ่ะ มันก็ผ่านไปแล้วนะ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยนี่มันก็ ไฮบิดได้อีกแล้วนะแต่ผมจะไม่บิดแล้วนะครับผมจะบิดไปทำไมอ่ะผมก็มีตัวแล้วนะครับนี่ไงเวล16นะครับมาเลี้ยงอาหารนายหน่อยเฮ้ยไม่ได้เรายังมีภารกิจสำคัญนะครับ นี่ไง เปิด <laughs> ไม่ได้เลยภารกิจอันนี้มันสำคัญสุดๆนะครับ เปิดผ่านภารกิจนะครับ episode 8นะครับเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน มา โอเคค่อยว่ากันนะครับมันอยู่ตรงนี้นะผมเพิ่งรู้นะเนี่ยมาเลี้ยงอาหารก่อนนะครับ evolution ไปก่อน ปาดได้แล้วเอ้ยขาดหนึ่งอ่ะ เฮ้ยยังขาดหน่อยหนึ่งก็เอาฟรีก็โอเคนะครับ มา <laughs> โอเค แจ๋วแจม มาข้าจะทำให้เองเป็นสุดยอด ของสายน้ำ <laughs> มาโอ้โหต้องรอเวลานานเลยอ่ะเฮ้ยมีเด็กเกเรอีกแล้วไม่ได้แล้วผมต้องไปจัดการนะครับ มึงอีกแล้วเหรอ แหมเป็นการ์ดทองที่แม่งโคตรเกเรนะครับ จะหนีไปแล้วอีกแล้วเหรอ จะหนีเที่ยวเหรอไม่ได้ เราจะไม่ยอมให้หนีเที่ยวนะเพราะว่าเราต้องใช้อยู่นะครับ เพราะผมจะไปใช้ลุยแรงอยู่นะครับ อาจจะไม่เล่นตอนนี้แต่ก็ต้องเล่นอยู่ดี โอ้พลาดไปนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา ง่าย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 เข้าแดนเขียวแล้วนะครับเสร็จเรานะครับ โอ้โหยากสุดๆโอ้โห <laughs> โอเคก็ยังอยู่ในแดนเขียวนะครับ <laughs> นอนง่ายเลยไอ้บ้า มา เจ๋วแจมอยู่นะครับ <laughs> หมดแล้วใช่ไหมเรื่องเกเรของพวกนายพวกนายจะเกเรมาเอ้า ผมผ่านอะไรเนี่ย โอเค อาจจะไดโนเสาร์ครบก็ได้ <laughs> ไดโนเสาร์นกครบนะครับ คงอย่างนั้นนะครับ ไปลุย นี่ไงอันนี้แหละประเด็นหลักนะครับ ผมอาจจะได้กักทองอีกแล้วก็ได้ เก็บไปก่อน <laughs> เก็บแบบนี้ไปก่อนนะครับมา กักทองไหม ทุกคนว่าทองไหมผมว่าไม่ทองอ่ะ เอ้ยวู้ยได้แบงก์ก็ยังดีนะครับ โอเค ไม่ทองก็ไม่เป็นเฮ้ย ใกล้แล้วเว้ย ขาดอีกแค่100 เดียวอ่ะเดี๋ยวผมจะไปซื้อได้แล้วอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่จะโชว์นะครับมันจะซื้อตรงแพ็คหมื่นนี่ไง ผมจะมีวิบวับกับเขาบ้างแล้วอ่ะต้องมีแล้วนะครับวิบวับ <laughs> เฮ้ยแต่ 20,000 มันก็น่านะ 20,000 นี่คือมันเปิดการ์ดเลยนะ100% นี่คือมันเปิดการ์ดเลยนะครับแล้วเราก็จะสามารถซื้อมันได้ VIP เราซื้อไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะสายฟรี VIP ซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะไป ผมก็อยากไปลุยในนี้แต่ว่า ดูเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินทำไงดีวะ ผมจะเอาแพ็กการนี้ก่อนละกัน common ก่อนนะครับนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้ว เราจะต้องมีการ์ดไดโนเสาร์ที่มันดีๆนะครับ ผมก็เลยตามไล่อีโวไปเรื่อยนะครับ น้ำนก เอานกตัวนี้ดีฟ่าแล้วก็เอา กินพืชไปอีกสักตัวนะครับ ไม่ต้องแข็งมากเอาพืชธรรมดาไปก็แล้วกัน โอ้โหอันนี้ไม่ได้กากตด <laughs> เอาอันนี้ไป นกตัวนี้แล้วก็เอาพืชตัวนี้ไปนะครับ คิดว่าผมจะสู้ได้ไหม ผมว่าไม่น่าสู้ได้เลย เฮ้ยอันนี้แพ้ทางโอ้ผมลืมเอากินน้ำเอาน้ำไปตรงนี้ครับแล้วก็นก อ่ะมาลุย มา ก็พอไหวอยู่นะครับโอ้มีเลือด102เลยเหรอ บ้าไปแล้ว <laughs> ผมเลือกไดโนเสาร์มาส่วนมากผมก็เลือกอ่อนฝ่ายเยอะๆมา ใครไม่เข้าใจนะครับ นี่ไง ก็เพราะอย่างนี้ไง <laughs> มาผมเก็บสแต็กอยู่นะครับ <laughs> ชมรมไก่ชนของนายสู้เราไม่ได้หรอกผมไปละ โอ้ยเหลือหนึ่งโชคดีจัดๆโอ้ย คนได้แบบ ปาฏิหาริย์ ขอโทษด้วยแล้วกันฉันเก่งกว่านายนี่โอ้โหเหลือหนึ่งเจ๋วจะจัดเลย <laughs> โอ้ไม่คิดว่าผมจะรอดนะครับ มา ไม่ได้คำนวณสิท่าโอเคตาย มันเป็นคอมไงเป็นบอทนะครับ การคำนวณนายไม่เป๊ะเลยบอทแล้วผมก็เก็บไป4นะครับ ให้เพื่อนตัวต่อไปนะครับ มาจิก งับ <laughs> เอาฉันไม่ลงสิท่าโอ้โหดูดิมา นายร่างสมบูรณ์เรา ร่างแรก <laughs> โอ้เอ้ยยังไม่สมบูรณ์ว่ะแค่เวล13เอง โอ้โหแค่มี4มากกว่าเราแล้วกัน นี่ตัวนี้แหละถีบมันเลย <laughs> เวลาล่างสุดท้ายขามันใหญ่มากผมเห็นแล้ว ถีบมัน นี่นะโอ้โหมันจิกว่าไม่ได้ก็โอ้โห จิกจิกจิกไม่ถีบว่าถ้าไม่ตายมันจิกนะ โอเค โอ้โหมันจิกจนหน้าหลอนเลยอะตะกี้ ปาดปาดผมก็นึกว่ามันจะกระโดดถีบนะครับ <laughs> ได้เห็นอะไรที่มันแบบว่า อ่ะมีอะไรผ่านมั้งละผ่านไปแล้วอ่ะโอ้โหผ่านแบบไม่คาดคิดนะครับ มาอะไรอีกอ่ะ วิว18แล้วอ่ะเปิดพื้นที่นะครับแจ๋วได้การนะครับ ได้อาหารอีกแล้ว ก็ดีดีได้อาหารนะ นี่สิ่งที่อยากได้สุดๆเลยนะครับแพ็กการ์ดขายเราอีกแล้วนะครับผมจะเปิดตรงนี้เลยกันโอเคเรียบร้อย <laughs> มาให้ภารกิจอะไรก็มา โอ้ PVP 2 ครั้งมันง่ายจะจัดอ่ะ <laughs> แล้วก็ PVP ทุกวันอยู่แล้วอ่ะไปเดี๋ยวผมจะไปสู้ในอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมจะไปสู้นอกนะโอ้โหแม่ง โหดจัดโหดจัดโหดจัด จะโหดไปไหนผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะ นี่ไงเห็นไหมได้ใช้แล้วเห็นไหมผมก็บอกแล้วไงว่าบางครั้งมันก็สำคัญนะครับ แล้วก็อันนี้แล้วก็โอ้ยกินเนื้อไม่ต้องเก่งมากก็ได้เอาแค่แบบว่าพอฟัด เอาให้เหนื่อยไปเลยโอเค <laughs> นายคิดว่านายจะสู้เราได้ง่ายๆเหรอ เราโจมนายทีเดียวนายก็แทบตายแล้ว โอ้โห สถานการณ์มันเข้าข้างมันสุดๆเลยนะฝนมันตกเฮ้ยโจมตี2มันกล้าใจมันถึงจะจัด มันรู้มันต้องตายหรือเปล่า ลาก่อนเพื่อนเอ๋ยนี่เป็นไงเห็นไหม <laughs> มา นี่ ผม <laughs> อีตัวนี้มันตัวไฮบริดเลยนะ แต่เลเวล12เองไม่ต้องไปกลัวครับเก็บไว้ก่อนมา ป้องกัน2 stack ไม่มีแล้วสิพลังโจมตีเยอะแต่ถ้าไม่มี stack ก็เท่านั้นนะครับ มา เฮ้ยเปิดโอกาสสุดๆนะโจมมันก่อนผมว่าเข้า นั่นไงเข้า2ก็โอเคแล้วเลือดเหลือ999นะครับ เห็นปีกแล้วเปล่าปีกเราสวยกว่านายเยอะเลยอ่ะนายปีกไม่สวยเลยอ่ะให้โอกาสเราอีก แจ๋วโจมแม่งให้ตายไปเลยนะครับ <laughs> เอาสิมาตายโอ้โหเอ้ยป้องกันอย่างเดียว <laughs> นี่มันเขตแดนป้องกันนะว่ามา ผมแพ้ทางหน้านี้ผมว่ามันโจมตี7โจมตี4เอง เงียบผมไปเลยนะครับ คำนวณมาแล้วสิ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัว starter ของเราผมจะโชว์ท่าไม่ตายไปเลย ผมคิดว่าล้มได้มาทุกคนคิดว่าล้มได้ไหม ล้มมันเลยเซราท็อป ฟิกก็ให้นี่หน้ามืดโอ้โหมันต้องลงแล้วอะสภาพนี้โอเค นี่ไง นี่เป็นไงล่ะเซราท็อปของเรานะครับ เฮ้ยเปิดแล้วหมาน้ำ เปิดแล้วนะครับหมาน้ำเฮ้ยนี่คือ อ้าว ได้ของแล้ววะ อ้าว ได้แต่ DNA อ่ะ <laughs> โอ้โหได้แต่ DNA อย่างเดียวเลยปะโถเอ้ย ไม่ได้ของดีเลย <laughs> DNA ก็ยังดีนะครับเอาไปซื้อไดโนเสาร์ได้นะครับ จะว่าไม่สำคัญแม่งก็โคตรสำคัญนะบางทีเนี่ยผมยังอยู่ที่ 12,000 เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมเอาไปซื้อไดโนเสาร์นู่นนั่นนี่นั่นนะครับ แพ็คนี้มันเรียกร้องผมอยู่นะครับผมก็ ต้องเข้าแพ็คนี้ไปโอ้โห common ผมใช้ไปเยอะแล้วนะผมจะเอาตัว อันนี้แล้วกันแล้วก็เอาน้ำ มา ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> เป็นคนที่เลือกไดโนเสาร์ที่แบบว่าเขากากฝ่าแน่ๆอยู่แล้วเห็นไหม นี่ทั้งพลังโจมตีทั้งอะไรก็กากฝ่าอยู่แล้วนะครับ ที่พลังโจมตีมันแซงเนี่ยคือว่าแพ้ชนะธาตุนะครับ ผมจะโจมเลยได้ไหม เอามันลงไหม1 2 3ก็ลงอยู่นะ ไปยังเข้าไปตายจบ <laughs> จบไปนะครับ เพราะมันโจมตีผมก้อนไง แขนน่ะรู้สึกแขนน่ะ อย่างงับคอกูเลย โอ้ไม่งับ หายแล้วเมื่อกี้มันโจมตีเท่าไหร่วะ เราก็ไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่เป็นไรผมจะเก็บสแต็กไว้เพื่อนนะครับ มาน่านป้องกันหนึ่ง <laughs> นายไม่ได้ โอ้โหมีโจมตี3นะครับโจมตี3เอาเราลงไหมลงสิ แงบตาย <laughs> คิดว่าจะเอาเราลงไหมเอสลอตมา สู้เขาเอสลอต1 2 3แล้วก็ป้องกัน1 2นะครับเก็บไป2มา กัดมันเอสลอตงับเรียบร้อย <laughs> มาเจงก้าโซลัส นายคิดว่านายจะชนะเอสลอตเราได้เหรอ มันยากนะนี่โจมตี2ก็เสร็จเราสิ <laughs> ทีนี้ล่ะเรามี6แล้ว นายป้องกันก็ไม่ไหวหรอกเอสลอตกัดมัน งับ กระชากหลายทีเลยเป็นไงนี่คือเอสลอตคือยุคก่อนประวัติศาสตร์ไง <laughs> ชนะไปแล้วนะครับ เฮ้ยยังเหลืออีกทีเหรอ บ้าแล้วยังเหลืออีกทีนะครับเอา เราชนะขาดเลยดีกว่าไหม ไหนๆก็ไหนๆครับ เพราะว่าจะจบคลิปแล้วไงเอาให้มันชนะขาดไปเลย ตัวน้ำ ไม่มีเลย <laughs> เอาตัวนี้แล้วกันโอเคเอาเอสลอตไปตัวนะครับมา ไหนๆก็จะจากกันไปแล้วนะ เดี๋ยวแหลงเดี๋ยวผมไปเล่นนอกแล้วกัน เดี๋ยวถ้าผมได้การ์ดทองนะผมจะเอามาอวดนะครับ <laughs> กูต้องอวดกันหน่อยแหละ <laughs> พูดเลยอวดจะจัดอะ <laughs> ใครได้การ์ดทองจะไม่อวดวะอะโธ่เอ้ยมันต้องมี EP ต่อไปอะมา ลุยมาเลย กระชากคมเขี้ยวของพวกมึงเข้ามา หายแล้วกูตายแน่ มาเปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับลดพลังโจมตีมาลงนะครับ เก็บ stack ไว้แล้วก็โจมตีมันแค่หนึ่งก็พอนะ1-1นะครับ แจ๋ว <laughs> เป็นการแย่ไก่ก่อนนะครับ มันก็เหมือนไก่ยักษ์ก็แหละมา โจมตีหนึ่งผมไม่ลงอยู่แล้วโจมตีหนึ่งเสร็จโจรนะครับผมจะโค่นมัน ด้วยพลังที่มี <laughs> ตายไปซะ นี่ไงเรียบร้อยนี่โอ้ไม่ตายอีกเลือดมันเยอะจิบหายแล้วมันโค่นผมแน่เลยมันเปลี่ยนตัวว่ะเหลือ3นะครับ ไม่โจมว่ะไม่โจมไม่โจมใจไม่ถึงใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ มาเราก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็โจมตี3เลย โอ้ยป้องกัน3เหมือนกัน เพื่อ แล้วมันก็หมดสแต็กไป <laughs> มามี4โจมมาเลย มี4ก็เข้ามาโจมตี3เลยอะผมไปแล้วนะครับ ล้มไปแล้ว มันมี4นะครับจำไว้นะครับ โจมตี1 2 3แล้วก็เก็บไว้1 2ป้องกัน3นะครับมา <laughs> ตบซะเรียบร้อย มา มันแพ้ทางเราสุดๆนะครับ โจมตีมาเลย โจมตี3เลยอะใจถึงจริงๆโอเค ก็เข้าแค่1นะครับ โจมตี3มันเหลือไว้1นะผมจะโจมตี1 2 3นะครับแล้วก็เก็บไว้1แล้วกันมา โอเคตายซะนี่นะ อุ้ยไก่แม่ง damage เยอะมากเลยนะครับ มา <laughs> เหลือ23ดีเลือดอ่ะแล้วทำไงอ่ะมา โจมตี3เลย เงียบผมก็ไม่ลงนะครับดูท่าไม่ตายของไก่ขนองผมหน่อย มาลุยไก่ขนอง สมาคมไก่ชน ลุยวับ เงียบให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> วู้ victory ผมก็ได้เปิดการ์ดอีกแล้วนะเปิดแต่วี่ตะวันเปิดบ่อยๆอ่ะ <laughs> เปิด ได้ตัวไหนเอ่ย common ทั้งนั้นเลยอ่ะ ปาดมาจาโซลัสอีกแล้ว <laughs> แม่งของคู่กูเลยมาจาโซลัสนี่นะครับ ผมเหลืออย่างเดียวแล้วนะอันนี้ผมก็จะไปสู้นอกนะเพราะว่ามันแข็งแกร่งจัดเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะอ่ะ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยว ขอฟักก่อน ขอฟักนี่ไหม ฟักตัวนี้ฟักตัวนี้ โอ้ยยังรอเวลาอยู่เลยอ่ะผมจะฟักตัวนี้นะครับอ่ะ ผมว่าก็ ยังไงเอาแค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าอันนี้ผมต้องสู้ battle นี้ไหมไม่ต้องสู้ละเอาสั้นๆแล้วกันอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะไม่ยาวมากหรอกเอาแค่นี้ก็แล้วกันวันนี้นะครับเพราะว่าเข้ามาหลายเที่ยวแล้วนะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์ถ้าชอบมากเลยนะก็ดู2เที่ยวนะครับถ้าชอบจะจัดเลยก็ดู 4 5 6 เที่ยวนะถ้าชอบแบบที่สุดเลยฝากกระทืบ subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเลยนะกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลามีคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆของผมอะจะได้แจ้งเตือนเป็นคลิปวิดีโอแรกๆครับส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับแฟนได้ยังเล่นอยู่นะ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวถ้าผมได้การ์ดอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาโชว์นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ไหวนะเดี๋ยวผมขอ ไประดมพักพวกพี่น้องชาวไดโนเสาร์ก่อนแล้วกัน ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับบ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับแฟนได้ยังเล่นอยู่นะ <laughs> พูดเป็นครั้งที่2แล้ว